ไอ้เฮียนี่คือรายการอะไรครับเนี่ย
สวัสดี CreativeKim นะครับ
ถ้าไม่ไหวเดินออกได้เลยนะ ไม่ไหวเดินออกมาเลยโอ้ชวนใครมาวันนี้ใครก็ได้ไอ้เฮียเริ่มรายการที่
อ๋อ เฮ้สวัสดีผม CreativeKim และนี่คือ Ramune นะครับผมวันนี้นะฮะเราได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปที่ พี่โอ๊ตเนี่ยแกทำรายการรายการหนึ่งเว้ยชื่อว่ารายการ Right Coach เป็นรายการที่เขาจะมาจับหนุ่มหลากหลายสไตล์รูปแบบเนี่ยมาเปลี่ยนลุคใหม่ให้กลายเป็นลุคที่ใช่ลุคที่ชอบนะครับโดยมีโค้ชมาแนะนำให้เราอย่างดีซึ่งวันนี้ผมก็เป็นแขกรับเชิญประจำรายการตอนนี้ด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวเราเข้าไปเลย
Yeah.
ตอนนี้นะฮะเราเจอคนที่เราอยากเจอแล้วนะฮะจะบอกว่าเรามีศัพท์ใหม่เขาเรียกว่าศัพท์ละลายพฤติกรรมเป็นศัพท์ที่เอาไว้ใช้เวลาเจอใครก็ตามพูดคำนี้ไปเขาจะผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย พี่สอนเนี่ยไปเจอครูสอนภาษาอังกฤษคนหนึ่ง
คนใต้คนใต้แรงใต้
เป็นคนใต้และทีเนี้ยเขาเจอพี่สอนเจอกันในวงเก๊กฮวยสดในขณะที่เขากินน้ำกันเยอะแยะเยอะแยะกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยนะเราจะมาสอนภาษาอังกฤษนะเริ่มจาก the ก่อนสะกดอย่างนี้ THE อ่านว่าตาฮีพอกูได้ยินเรื่องนี้ปุ๊บตาฮีไม่เคยออกจากหัวกูอีกเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำว่าตาฮีเนี่ยจะทำให้เขาผ่อนคลายขึ้นไหม สวัสดีครับพี่
โอ้โห
พี่ดูสนใจผมมาก
โทษที
<laughs> เหนื่อยใช่ไหม
งานทั้งวันทั้งคืนเลย
มีกอดให้กำลังใจก่อน
สุดยอดครับไอ้เฮียนี่คือรายการอะไรครับเนี่ย
ramune ครับพี่
ผมอยากไปรายการท่องเที่ยวคุณมากเลย
มายูเมะเฮ้ย
เพื่อนคุณแต่งงานแล้วใช่ไหม
ใช่แต่งงานไปแล้ว
เป็นไงเนี่ยติดตามเห็นป่ะ
เฮ้ยบ้าน่ะตามจริง
เป็นไงกอบชัย
ที่วิ่งเร็วๆ
ใช่ที่แบบเจอเฮียปัญหาเฮียอะไรวิ่งเดียวเลยสัตว์ โจรใช่ไหมเป็นโจรใช่ไหม
เป็นมิตรพี่เป็นมิตร
อ๋อมิตรภาพ
มิจฉาชีพ
พาม
คิมกลับ
ครับไปกลับ
คิมกลับเถอะพาทีมกลับไปเลย
ขอโทษมาถ่ายรายการกับพี่ไง
กูไม่อยากได้แล้วกูว่ากูอยู่กับนนท์สองคนสนุกกว่าเยอะเลย
ก็ขอโทษพี่วันนี้พี่เครียดมาทั้งวันใช่ไหม
กูคิดตอนเจอมึงนี่แหละ
นี่ผมมีคำมาละลายพฤติกรรมทำให้ผ่อนคลายขึ้นเยอะ
ไอ้เหี้ยกูรอเลย
THE อ่านว่าอะไร
The
ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
ยังไง
THE อ่านว่าตาฮี
ภาษาใต้พี่ภาษาใต้
อ่านว่าตาฮีนี่คนใต้สอนมา
รายการมึงพูดคำว่าได้ไหม
ได้
ครับน้องๆ THE อ่านว่า
ตาฮี
คำถามคือกูต้องรู้ไหม กูต้องรู้ไหมว่า THE ต้องอ่านว่าตายฮี
เรียกว่าผ่อนคลายเชื่อผม
เหรอ โอ้ยกระปี้กระเป๋าเลย อ๋อนี่มาถ่าย VLOG
มาถ่าย VLOG
ที่บ้านของพี่พี่ได้ออกช่องคิมจ้า
ได้ออกแล้ว
ขอบคุณมากครับ
โอ้ โหยินดีครับพี่
อยากไปแบบมายูเมะมากเลยอยากไปเที่ยวมากเลย
มีโอกาสได้มาร่วมกัน
แต่ว่าถ้าเจอแบบตายฮีเมื่อกี้พี่อยู่บ้านพี่พักผ่อน อย่างพี่ไปเลยพี่ไปพี่ก็แบก
อ๋อหมายถึงว่าแบกมุก
คนแบกกุ้งไอ้เหี้ย
มาเป็นน้ำปลานะ
น้ำปลามึง โอ้ยบ้าเอ้ยใครก็ได้ไอ้เหี้ยเริ่มรายการที่ โอ้ชวนใครมาวันนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วชื่อมึงกูเป็นคนเสนอชื่อแรกเลยนะ
อ๋อ จริงเหรอ
ก็ไม่น่าเชื่อลูกค้าบ้าจี้ให้ผ่านด้วยไอ้เหี้ย
เอาเป็นว่าไม่ว่าผมจะอ่านอะไรผิดผมจะอ่านชื่อลูกค้าพี่ถูกต้องแน่นอน
นี่พี่ขออย่างเดียวไม่ว่าจะตลกหรือไม่ตลกก็ตามถ้ามึงอ่านผิดนะอาจจะมีซีซั่นเดียว
ในรายการบอกเลยว่าพี่หายห่วงแน่นอน
พูดเล่นตลกเอิ๊กอาร์
เหี้ยกว่านี้
หยงนับรายการนี้พี่หน่อย หยงเร็วๆพี่พร้อมแล้วคิม
ว่า
เนี่ยรายการพี่พร้อมแล้ว
งั้นไปเข้ารายการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
นี่นะฮะน้องนนท์ ธนนท์นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดี CreativeKim นะครับนี่ดูอยู่
นะครับโอ้สุดยอดสุดยอด
จริงๆติดตามพี่คิมอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็แบบว่า
ไม่พูดเอาใจไปงั้นแหละ ออกรายการไงไม่มีใครก็ออกรายการพูดโอ้โหต้องพี่เฮี้ยมากไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกเขาพูดเรื่อย
แล้วติดตาม ช่องพี่มากนะอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
คนแรกเลยเนี่ย
เคิม
โอ้โหดีใจ
เอาจริงติดตามผลงานตั้งแต่ The Voice
อุ้ยขอบคุณมากครับ
ใช่
จากนี้เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป
วันนี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตัวลุคสไตล์ความมั่นใจอย่างเงี้ย
การเปลี่ยนลุคเนี่ยจริงๆไม่ยากเลยเราแค่แบบเปิดใจแล้วเราจะได้ไปรับดู การเปลี่ยนลุคมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบ symbolic ในการบอกว่าเราเติบโตไปแบบไหนเรากำลังอินกับอะไรเราเสพอะไรอยู่มันจะสะท้อนผ่านการแต่งตัวของคนคนนั้นออกมาแล้วก็ที่สำคัญแบบโอเคมันอาจจะแบบบอกว่าไม่ต้องตัดสินคนที่ภายนอกแต่ว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการแต่งตัวหน้าผมทั้งหมดเนี่ยมันคือนามบัตรใบแรกที่เราแจกให้กันโดยที่เราไม่ต้องพูดอ่ะ
อืม อืม มันคือ first impression ที่คนจะได้เห็นก่อน
เดิน เขามีการดูแลตัวเองยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งแรกที่เราแจกให้กันโดยที่เราไม่ต้องแบบมีปฏิสัมพันธ์
ทำให้เราตัดสินใจมาเปลี่ยนลุคกันในวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องขอฝากด้วย
ใช่ครับ ได้ครับรบกวนด้วย
ผมรอดูก่อนที่เราจะไปแต่งตัวกันผมอยากร้องเพลงของคุณ
เฮ้ยได้ดิ
สุดท้ายฉันก็ตายตามแม่
นนท์ถ้าไม่ไหวเดินออกได้เลยนะ ไม่ไหวเดินออกมาเลย
ประเด็นไม่ใช่อะไรนะเพลงอะไรเสียแม่ไปคนนึงแล้วกลัวท่อน A2 พ่อจะหายไปคนนึงด้วย
ครับผม
เราเล่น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 
เฮ้ยโอเคโอเคโย
นนท์เดินออกมาเลยไม่ไหวเดินออกมาเลยนนท์
เมื่อกี้เรามีนะมีอารมณ์โมโห แล้วประเด็นกีตาร์อยู่ในมือด้วยเนี่ยที่รอยแตกนั่นคือตีไปแล้วคนหนึ่งเนี่ย
มาตีคอร์ดนะครับ
ตีมึงอะไร
ผมดีกันเลย
โอเคเป็นลุก
นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนลุคกันนะครับขอบคุณนะครับ
เราวันนี้
ครับ
คุณเห็นเรียกครับนี่มานี่ดูมาดูเพื่อนเป็นไง
ดีไหม
ท้ายฉันก็พ่ายแพ้ แพ้ให้ใจตัวเอง
แต่มันน่ารักนะให้แฟนเขาดู
แฟน
เมย์
น่ารักว่ะน่ารักว่ะ เนี่ยที่บอกให้ใส่อย่างนี้ตั้งแต่แรกทำไมไม่ใส่
เอาแล้วเมย์รอคืนนี้เลยเดี๋ยวคิมกลับไปด้วยลุคนี้
มาชาแน่นอน
ทำไมฮะ
ให้มันแตกเลยดีกว่า
กูก็อุตส่าห์จะพาไปทางอื่น <laughs> ถ้าชอบนะชุดนี้เดี๋ยวให้กลับบ้านเลย
เฮ้ยจริงป่ะโอ้ขอบคุณมากครับพี่ถ้าชอบ
มึงจะไม่แบบไม่เป็นไรพี่อย่างนี้เหรอ
เขาเรียกว่าการปฏิเสธผู้ใหญ่เป็นการเสียมารยาท
อ๋อ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแบบน้องนั่นเกรงใจไปเลือกซูพีมด้านบนได้
ได้
ไม่มีสุพิมพ์หรอกข้างบนมีแต่สุพรรณ
สรุปคืนนั้นที่ขึ้นสองกันจริงเหรอ
สุ นอน ไปออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วอุ้ย
ไล่นี่คือไล่
มองดูแรกๆนี่เหมือนอย่างหนึ่งเลยพี่วัยรุ่นพูลวิลล่า
เหมือนอะไร ไอ้คิมทรงเอ
นี่ฮะนี่คือลุคที่สรุปตอนจบมาแล้ว
ดีไอ้เหี้ยเนี่ยให้รอบ้าง
ดีดี
EP หน้านะมึงทำ vlog นะชุดนี้นะ
ถ้าไม่ใส่ชุดนี้ก็ให้พี่โอ๊ตถีบหน้าเลยนะ
กูจะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ป่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากช่อง CreativeKim ด้วยมีทุกอย่างยกเว้นสาระ
นี่อย่าลืมนะฮะฝากติดตามโคตรคูลนะฮะมีทุกอย่างนะครับ
ยกเว้น
ข้อดีของเจ้าของช่อง
ขอบคุณครับไม่น่าเชื่อครับสงครามเจ็บสองฝ่าย
ครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับพวกเราทีม Ramune กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์และที่สำคัญครับเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าคอนเทนต์ครั้งหน้าจะเป็นไงเพราะคุณจะไม่สามารถคาดเดาได้เพราะนี่คือ Ramune สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ชีวิตกูมันไม่จบง่ายหรอก
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ